ายปีนแีมันแเอน้าวคุณป้าบอกเบรกแค่นอดเบรกใช้ไม่ได้ดีดเป็นการสู่ภาพ

โ okay. อเคกลัมันขต่อไปมาเมากูด okay. no เอ็นทอล์นดเแนเาสันคลิปทีนบาทเก็ตม <Maybe. S 1> ัดหไหมอ่ะดิ้นเฮามไหมคุณป้าคะอ๋ออันนี้หรออ๋อคนละลาหรอเยอะอันนค่ะคุณป้าอุ่ย บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยเด่นฝ้ายเท้าสั่นชีสโซนชีโดมริลิโอวนดิโดอกำเอิญค่ะกเอิค่ะคุณป้าตอนมา่ะตะไคร้ไปมะกรูดมัชลูมเดี๋ยวมัชลูมซีรัลืดงดีกว่าฉันอยากกินต้มข่าไก่ ถามตอบคุณป้าหมายถึงอะไรคะหนูต้องไม่ได้อะอ่ะนั่นหนาหนาาชิลี่อ่าน่าไม่ใช่ค่ะชิลี่ค่ะชิลี่อ่าฝ้ายเท้าสั้นฝ้เท้าสั้นยูดูฝ้ายเท้าสั้นเฮ้อเท้ามาด่ะอุ้ยคุณป้าโอ้ไม่เป็นไรเมียไม่เอามันค่อนข้างเหี่ยวค่ะ nah คุณ nah, ป้าไหนคุณป้ามีอะไรมั้งคะไก่แลมไก่แันเท้ามาด

อันนี้ก็ได้ I think we have to eat like this หรออันนี้มันเห็ดนางฟ้าแบบไม่เหนียวไหมอ่ะสายมึนสายมึนหมดหมดเอ้ยหมดหมดหายทเวนตี้ทเวนตี้หมดหาย <20. S 2> Thank you สปาไตว่าชิลี่ I want ชิลี่ชิลี่ and แคนมารีชิลี่ต่าไหมออไห นอนทูโอหรอกเนาะโอโอรถโฟบาคโอโคลุกโมโอโคลุกไอติงเซมป้าดเดอะเบสแม่เลยอ่ะ อย่าต oh, yeah. ีก like ันค่ะตีกันไม่ดีนะคะดิดอะไรกับเบบี้คอนมาโ o r m a l n o r m อนเหรอโคสเตกโคสเตกอ๋อเหรอ this is normal size อ๋อเหรอโอเคโอเค

เลือกได้ตามใจชอบ up to you to up to you shoot โหวิ then I can shoot ต้อะใจก่อน garlic and garlic and onion อ่ะโหโหมีโดิเออมามาอันนี้มันเป็นหอมแพกอะ ไม่เป็นไรหรอกเราใช้ไม่เยอะเิอ t นเดีย d i นเดีย a o n เ o n ไม่เราใแบบเนวายูดอ่ะ like เหมือนบ้านเราปะวะพอแดบแบบลงมาติกอน no no that, that s i g actually I need t o small แกลิกเดี๋ยวเอาเอาถุงใส่ คุณป้าแบบว่าดูดูวิดีโอเซลวัดวัดอย w ่หม y นยูยูดูวิดีโอเซลอันนี้ไว้ผัดต้มผัดแกงทอดเอาไปให้คุณป้าช่างดูว่าทงไหร <c oughs> อย่างของกระเทียมแอนทิกคุณป้าขา

ไทมุ้ยตโอเคไอเหมือนไอมุ้ยไอมุโอเคไทยแลนด์อ๋อไทยแลนด์ฟินแลนด์ฟินแลนด์ฟินแลนด์สวีเดนอ่าให้หนึ่งสนไป 90ขอบคุณขอบคุณเลโบาซิลี่เอ้ยไโกโกนัทแอนด์แพมมารีนเมบีโกบุชิเก้นโอโตโกบุชิเก้นเฟิร์ตไม่เข้าใจ I don't understand อ <laughs> ะ <laughs> <Huh? laughs> What you saying You understand her? What she saying? What did? What he? What she say? <laughs> <laughs> okay, thank okay, you. Okay, thank all. you. Bye bye. Look, chicken. Fried chicken. Fried chicken. อันนี้กุ้งอันนี้กุ้งกุ้งบวยแน่เลยอ่ะอันนี้หมูอันนี้ปลาอันนี้ไก่ไก่ก๋ว่าชิคเก้นอะไรก็โอริชิคเก้นสเต็กกี้เดี๋ยวหาโอริชิคเก้นสเต็กกี้อ่ะเป็นตะไก่เหนียวอ่ะแต่หม้ะ 我来，我来，我来，我来。 you t so h uh, i n ต h e เ e too ไหมน what าโรก็ o อ a ีบ่ะจอ s l าตอ่าไอรูโควแอนน l โ o m อนัตนี่ไรเออไอทิซ

Oh, okay, okay. No, no. Thank you. Too much. Too much. So much. Hai hey, được không? Hai mươi. Too too much. Don't need so much. Need little bit. Too, too big too big là á. Ít thôi à? Xíu thôi à? Ừ. đủ không? Ô, thua. No, no. này thua. Okay, okay. này uh mười -hmm. huh? <coughs> <coughs> Oh, Còn dư á mười ngàn Rồi, Rồi, cái cái ok mười mười ok ok mượn mười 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 ok, à, mười. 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 okay thank you <laughs> cảm ơn khai cảm ơn cảm ăn cái gì có cái này chanh chanh lá chanh thơm ờ. Ờ ờ ờ Thở chanh sao gì? Ờ, à, khuôn pa ừ. à. Coconut Coconut milk Coconut Coconut gì đâu? À. Riêng nãy hả? Cũ nãy hả? Ờ, anh chắc cần, anh chắc cần Nước cốc vừa dừa nước cốt dừa nước cốt dừa từ lên đây thẳng đường chính quẹo lên ok lâu đây hà đang lâu hà hà tươi ờ, ờ. Uh, này đây lo nho nhé ơi à, chị hạnh nước cốt dừa Ê, vô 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 Ờ vô vô nước cốt dừa chị lâu cốt dừa nhỏ lắm hai nước cặp duy, nước cặp duy, nước cặp đừa nước cặp đừa nước cất đất, nước cất hai nước hai lăm à, bao nhiêu bao nhiêu ba hai lăm hai lăm hai hơi hai lăm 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 hai ทเวนตี้ไฟ้าสิบบาทัไหคะ้ตัวไหนเโมเดียมโมงดองตีอย่างงีุ้ป้ามีแบบสดเลยอ่ะไมเหมือนมันโมดันนี่นแหละโมยตนี้ไม่ไม่มีไม่มีแป๊บนึงนะคะคุณป้ากะทิสดเออเออเออนอนอนอเออเออไหนนึกว่าตืนเล No, no, no. that's not same but can you also if you want like that but i don't know what you want because you don't I want fish oh then we don't take that then we go another but here i think maybe we don't have it oh then take that okay okay 25 30 40. okay ูก okay, no, uh, ีเพิราวาโอเคไปกเิค่ะเนาอิชิเกนยูวิวไวยชิเกนแว่ีคนเฮียชิเกนอิสติกกี้ชิเกนกอลอเต้ไหมเอโกบิกซีบิคอดวอเตอร์วิวเออโปบิกซี เดี๋ยวซื้อไก่ไปหาซื้อไก่ที่ีบิกซีดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไก่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นไก่เหนียวอ่ะมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนื้อมันไม่ค่อยหนุบหนับเหมือนไก่ไก่แบบว่าไก่เนื้อ 啊。